ขั้นตอนในการเตรียมวัตถุดิบของเรานะคะ
ตีนไก่นะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย พวกเล็บนะคะ เราก็นำมาหั่นออก เพราะมันแข็งนะคะ ไม่สามารถทานได้ค่ะ
ตะไคร้ซอยให้ละเอียดนะคะ เวลานำมาโขลกจะได้โขลกได้ง่ายค่ะ หั่นกระชาย แล้วก็หั่นถั่วนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Saisuda Kongwong ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาทำน้ำยาขนมจีนนะคะ ก็คือเราจะมาทำน้ำยาป่ากันค่ะ ซึ่งมีวัตถุดิบดังนี้นะคะ ค่ะวัตถุดิบหลักนะคะ ก็มีตีนไก่ ปลาทู หอมแดงกระเทียมนะคะ แล้วก็ พริกแห้งค่ะ แล้วก็จะมี ตะไคร้กระชายข่า ต้นหอม ใบมะกรูดถั่วฝักยาวนะคะ ผักชีไทย แล้วก็โหระพาค่ะ
ไปดูวิธีการทำค่ะ เราใช้กระทะไฟฟ้านะคะในการทำ ก็คือเราต้องเสียบปลั๊กก่อน เปิดสวิตช์เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ
พอน้ำร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำหอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้ กระชายนะคะ แล้วก็พริกค่ะ เติมลงไป เราจะต้มเครื่องพริกแกงนะคะ ในการเพื่อเราจะมาโขลกให้มันเข้ากันได้ง่ายขึ้นค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะนำปลาทูลงไปต้มค่ะ ต้มไม่นานนะคะ ประมาณแค่ 5 นาทีค่ะ แล้วนำปลาทูออกมาพักเพื่อคลายความร้อนค่ะ เราจะได้สามารถแกะเอาเนื้อได้ง่ายค่ะ ระหว่างที่เรารอปลาทูให้เย็นนะคะ เราก็จะตักนำเครื่องแกงนะคะออกจากหม้อนำมาทำให้มันสะเด็ดน้ำให้ดีก่อน แล้วนำมาโขลก ระหว่างที่รอให้เครื่องพริกแกงสะเด็ดน้ำนะคะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วนำตีนไก่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ เราจะเคี่ยวตีนไก่ไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาแกะเนื้อปลากันค่ะ แกะเอาเฉพาะเนื้อปลานะคะ เราจะใช้มือนะคะ ในการแกะเอาเนื้อปลา เพราะเราสามารถคลำดูก้างได้ แต่อย่าลืมล้างมือทำความสะอาดก่อนด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำเครื่องแกงกันค่ะ โดยเครื่องแกงของเรานะคะ จะใช้วิธีการโขลกค่ะ ถ้าเกิดมันเยอะเราสามารถแยกโขลกเป็น2ครั้งได้นะคะ เมื่อเราโขลกเครื่องพริกแกงละเอียดตามที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อปลาทูที่แกะไว้นะคะนำมาโขลกคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องพริกแกงค่ะ เมื่อโขลกคลุกเคล้าเครื่องพริกแกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูหม้อต้มไก่ของเรานะคะ ถ้าเกิดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำพริกแกงที่โขลกเรียบร้อยนี้ใส่ลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาค่ะ เราก็จะลองชิมดูรสชาตินะคะ รสชาติถูกใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำพริกแห้ง ต้นหอมและใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ขนมจีนน้ำยาป่าของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ